มาเดิน เดินมาลูก เดินมา เดินมาลูก มาเดินแล้ว จะหมุนไปทางโน้นทำไมลูก โอ้ย จะหมุนกลับไปทางโน้น อ่ะ ยืน ยืนขึ้น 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 ยืนขึ้นลูก ทำตาค้างทำไม <laughs> เสียงหายไปไหนฮะ สามสี สามสีเริ่มมาใกล้ได้แล้วนะคะ ทำตาค้างทำไม ฮะ ทำตาค้างทำไม มองดูใคร มองดูน้ำตาล น้ำตาลเดินอยู่นั่น มองดูน้ำตาล เออ ทำไมเสียง เสียงหายไปไหน เสียงก็หาย ฮะ ร้องเพลงเยอะเกินไปเหรอ หืม ใช่ไหม สามสี ร้องเพลงเยอะเกินไป เออ เสียงหาย เดี๋ยวไปดูสิ เจ้าแสบๆอยู่ไหนกัน จ๋า จ๋าลูก จ๋า จ๋า เดี๋ยวนะลูกนะ เสียงหาย <laughs> โอ้ย ทางโน้นก็เรียกแม่ เสียงอ่อนเสียงหวาน เรียกแม่กันจังเลย เด็กๆ จ๋า จ๋าลูก ข้าวปั้นจะเสียงหวานมากเลยลูก โอ้ย อยากออก มาทางนี้ ทางโน้นก็เรียก มาทางโน้น ทางนี้ก็เรียก แม่เนี่ย ร่างเดียวนะลูก แยกไม่ไหวนะ ร้องเพลงเยอะเสียงหาย ครับ กระปุกออมสิน น้ำตาลคนสวยของแม่ไปโน่นละ คนสวยของแม่ว่าไงคะ คนสวยของแม่ว่าไงคะ หนูเก่งมากใช่ไหมลูกเดี๋ยวนี้หนูเก่งขึ้นทุกวันเลย ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รักหนูนะคะรักครอบครัวของหนูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามพวกหนูนะคะ <laughs> พวกหนูรัก FT ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เอาเท้ามาลงน้อง <laughs> สวัสดีนะคะ จะทำหน้าที่นี่ลูกน่าเอ็นดูจังเลยลูก บ๊ายบาย <laughs> ใช้หางบ๊ายบายเหรอคะ?